มาครับ มาใส่โค้ดกันเลย ก็จะมีแนะนำอยู่สองโค้ดนะครับ เอาโค้ดแรกกันก่อนดีกว่า ก็น่าจะเป็นกล่องเกลือนะ เป็นโค้ดออกแนว สุ่มฮีโร่ ฮีโร่ถาวร skin ฟรีนะครับ แต่มันสุ่มนะครับ อ่ะ โค้ดนี้ไปไปรับกันเลย
ขอบคุณน้องเจษฎาที่แนะนำนะครับ
กล่องคู่ค้าธุรกิจเปิดดูซิสุ่มได้อะไร เกลือ ไปดูโค้ดอีก อีกชิ้นหนึ่งครับ แล้วก็ไปดูด้วยว่าอีก ไอ ดี ผมจะได้อะไรด้วยนะครับ รู้สึกมันจะฝันลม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 แรงแรงอะนะ เกลือทั้งนั้น
No, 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 no.
อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าใครได้อะไรจริงนะครับ
JAMESCOM Channel